ตุยแนวนี้เลย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องคำนี้เลย เอาสิพี่น้องคุยคุยเพียงเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนครับผม มื้อนี้พ่อกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนลครับผม มื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมากิน แจวครับผมแจวเฮ็ดเองครับ แจวเฮ็ดเองล่ะกะทอดไข่ทอดไข่กินเองครับผมกินอยู่เฮือนบ่แซ่บครับผม <laughs> กินอยู่เฮือนมันบ่แซ่บ <laughs> ผมมากินอยู่ป่าครับขำบ่ครับ คันบ่ขำก็ถาเบิ่งคลิปหน้านะครับ <laughs> โอเคครับ กินครับลงมือครับ อย่าถือสาคนบ้าเด้อครับอย่าว่าคนเมาเด้อครับ กินล่ะครับพี่น้อง บ่ได้บ่ได้ พี่น้อง เอาสีเลยนะครับ ตุยแนวนี้เลย พี่น้อง อืม พี่น้อง ฟ้าห้องพี่น้อง แบบว่าบรรยากาศฝนสิตกนะพี่น้อง พี่น้องคำนี้เลย อืม บรรยากาศ ฝนตกใหม่ๆพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังครึ้มอยู่ พี่น้องเห็นน้ำอยู่บ่แจว เอาสิพี่น้องคุยคุยเพียงเลยครับ บ่มีผักพี่น้อง ปั่นจังสีเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นจังสีเลย ตุยแนวนี้โลด คำใหญ่ๆโลดพี่น้อง อืม พี่น้อง มาถึงใจพี่น้องคุยบอกพี่ซะเลย ผมลองปรับภาพ ให้มันกว้างๆนะให้พี่น้องได้เบิ่งธรรมชาตินำหั้นนะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวก็มากินข้าวพร้อมบ่าวนัดเด้อครับเด้อ กินข้าวพร้อมบ่าวนัด กินข้าวอยู่ส้มปลามันยังแซ่บ กินอยู่เฮือนบ่แซ่บดอก โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยหลุดคำบักใหญ่เลย เขาหลุดมือพี่น้อง เขาหลุดมือโอ้ยเสียดายดิ ลืมไปนะครับให้เพิ่นให้เจ้าที่เพิ่น ขออนุญาตเพิ่น อืม พี่ไทยสมเลยนี่เนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้ว นี่ สม ลืมกล้วยบดชีพี่น้อง ลืมกล้วยบดชีอ้าวหลงจิ้ม <laughs> เจะแมน เอาบอกสมไปจิ้มพริกยังได้พี่น้องโอ้ ลืมข้าวผมก็ได้ กำลังสิบอกว่า มีช่องน้องมันอยู่ซื้อต้นเอาเฮ้ย ไม่ประมาณ ต้นพากินชาแนล จังมือผมว่าสิเดินทางไป กินข้าวน้ำเพลินอยู่ครับ กับช่อง กับช่องบัญชาเมฆสายกินชาแนล ไปกินน้ำกันนะเพราะเพิ่มมืออื่นครับผมมืออื่น อาจจะเป็นเมนูหอยพี่น้อง ข้าวเหนียวเบิดพี่น้อง ก็เหลือ กินข้าวแล้วก็บักปาดบักนัดกินพี่น้อง เอ้า บ่าวนัดกะ อ่ะโอเคพี่น้อง บ่าวนัดกะ พาพี่พาน้องมากินข้าวปลาเนาะครับเนาะเรียบร้อย เบิดเขาเบิดพอดี กะถือว่าอิ่มอยู่อืม แต่ว่ากินข้าวปลานี่มันก็ ต้องกินหลายเติมมันจังสิอิ่มเพราะว่ามันแซ่บนะพี่น้องเบิ่งข้างหลังเบิ่งวิวข้างหลังบรรยากาศครึมๆมีฟ้าฮ้องนะพี่น้อง คูเทือมีนกนะอันนี้ฟ้าฮ้อง <laughs> เอ้าบ่าวนัดก็บ่หยังหลายก็อย่าลืมคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้งติ้งนะครับกดกระดิ่งนะให้บ่าวนัดนำนะครับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนลครับผม บาทนี้ คลิปหน้าเนาะครับเนาะจังพ้อกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลาย บ่มีหยังหลายหรอกอะ อะไรเร็วกว่ากันผมก็ยังงงอยู่ เขาบอกว่าลาเพราะลาไปก่อนนะครับ